คุณมีปัญหาใช้พระเอกซ้ำไหมฮะแบบว่าเขียน10เรื่องเลยนะมีพระเอกอยู่2บุคลิกคือสุขุมกับบ้าอำนาจ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะครูวัลใช้สลับกันไปสลับกันมาแล้วคนอ่านเนี่ยอ่าน ตามอ่านของคุณแฟนคลับคุณอ่าน10เรื่องนึกว่าเอาพระเอกเรื่องนู้นมาใส่เรื่องนี้อย่างเงี้ยคุณมีปัญหานี้ไหมคะและคุณอยากจะออกจากวังวนนี้ไหมคะอยากจะสร้างพระเอกที่แตกต่างแล้วมัน work กับเรื่องของคุณไหมคะ ครูจะบอกให้ก่อนเลยนะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรคือครูจะเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับใครเราเกิดกับลูกศิษย์ของครูเองนี่แหละก็คือเขาเขียนนิยายอะค่ะแล้วพระเอกของเขาค่ะคือคนคนนี้นะลูกศิษย์ครูคนนี้เขียนมาเป็นสิบสิบเรื่องยังชีพด้วยการเขียนนิยายขายเป็นอีบุ๊กนี่แหละแล้วก็เขียนมาเนี่ย20 เรื่องโดยประมาณนะฮะ แต่ปรากฏว่าพระเอกของเขาค่ะมีแค่ สุขุม กะล่อน บ้าอำนาจ มี3อันแค่นั้นค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเหมือนใช้พระเอกวนไปวนมาแล้วเขาก็มาถามครูคือเขาเล่าให้ครูฟังเลยว่าปัญหาของเขาก็คือเขาอยากจะแหวกแนวไงอยากจะสร้างพระเอกแบบใหม่ก็เลยคิดว่าจะสร้างพระเอกแบบเรียบร้อยแล้วกันคนเนี้ยขอเรียบร้อยเพื่อจะสร้างความแตกต่างให้คนอ่านรู้สึกถึงความแตกต่าง พอจะสร้างพระเอกเรียบร้อยขึ้นมาค่ะปรากฏว่าปัญหาของเขาคือตอนแรกขึ้นต้นมาก็เรียบร้อยซะอย่างดีนะอยู่ไปอยู่ไปกลางๆเลือกบ้าอำนาจซะงั้นน่ะ แล้วเขาก็มาถามครูว่าครูคะทำยังไงดีคะเนี่ย คุณฟังดีๆนะครูจะบอกให้ คุณปัญหาเนี่ย ที่คุณสร้างที่คุณเขียนตัวละครขึ้นมาตอนต้นเรียบร้อยแล้วตอนกลางกลายกลับไปเป็นบ้าอำนาจอีกเนี่ยนะแล้วคุณก็ไปเชื่อว่าชีวิตนี้คุณ สร้างพระเอกแบบอื่นไม่ได้นอกจากแบบบ้าอำนาจเนี่ยนะ อย่างนี้นะคะ มันเกิดจากอะไรคุณรู้ไหม มันเกิดจากที่ว่าคุณไม่ได้สร้างตัวละคร ไม่ได้สร้างตัวละครเหรอคะครูวัลก็นี่ไงก็หนูสร้างไงหนูจะสร้างตัวละครเรียบร้อยไงล่ะ มันเป็นแบบนี้นะคุณ การที่คุณลองคิดดูเอางี้ดิคุณให้คำจำกัดความตัวละครคุณว่าเรียบร้อยแล้วคุณก็บอกเนี่ยแหละคุณสร้างตัวละครแล้วอย่างนั้นเหรอคะคุณลองดูคนก็ได้เอาคนใกล้ตัวคุณใครก็ได้นะคุณยกมาคนหนึ่งคนใกล้ตัวคุณแล้วคุณลองให้คำจำกัดความด้วยคำคำเดียวสิทำได้ไหม สมมุติแฟนก็ได้อ๋ออะค่ะแฟนหนูคำจำกัดความคำเดียวก็คือเขาเป็นคนสุขุมสมมุติว่าอ๋อแฟนหนูเป็นคนสุขุม คำเดียว คุณแน่ใจเหรอคะ เขาเป็นคนสุขุมคำเดียวเหรอคะ เวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนมีไหมเขาสวนเสเฮฮามีไหมหรือว่าเขาอยู่กับน้องกับเพื่อนที่สนิทเขาเล่นไหมตอนเด็กๆเขาเล่นไหมเขาเล่นกีฬาไหมเขาสนุกไหมเขาเฮฮาปาร์ตี้ไหมหรือว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นยังไง บางคนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่กับเราอย่างหนึ่งอยู่กับเพื่อนๆสวนเสเฮฮาอีกแบบหนึ่งเงี้ย คุณเห็นไหมคะว่าบุคลิกแท้จริงของมนุษย์เราอะเราไม่สามารถที่จะให้คำจำกัดความด้วยคำคำเดียวได้ เราไม่สามารถใช้คำเดียวว่าเขาเรียบร้อยแค่นั้นได้เพราะเขาก็มีมุมที่เขาออกไปเฮฮาปาร์ตี้เพราะเขาก็มีมุมที่เขาลุกขึ้นมาเต้นในเทคในผับสมัยนี้เรียกเทคป่ะสมัยครูเรียกเทค <laughs> ในคลับในผับในบาร์เนี่ยนะ เห็นไหมว่าคนเรามีหลายแง่มุมอะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มค่ะมันมีองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบที่มารวมกันเป็นชนิดของบุคลิกภาพของคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้สร้างตัวละครได้ครูเคยทำคลิปเอาไว้นะชื่อคลิปว่าถอดรหัสตัวโกงคือครูถอดรหัสตัวโกงของครูในเรื่องดวงใจจอมยุทธเนี่ยให้พวกเราอะค่ะได้ศึกษาว่าครูอะเอาบุคลิกภาพ16แบบของมนุษย์เนี่ยนะมาใช้ ในนิยายสร้างตัวละครจากบุคลิกภาพ16แบบนี้อย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันสักนิดนึงนะไปดูเลยค่ะ
อย่างเงี้ย extrovert introvert ก็คือไงเป็นคนพูดเก่งไหมหรือว่าเป็นคนพูดน้อยเป็นครูก็กำหนดเป็นคนพูดเก่งก็คือดึง E มา1ตัวอย่างเงี้ยเลือกทั้งหมด4ตัว4ชุดแล้วสิ่งที่ครูได้มานะคะก็คือ บุคลิกที่12นั่นคือบุคลิกแบบENTP นั่นเอง แล้วบุคลิกแบบ ENTP ของกี่หัวเนี่ยเป็นยังไง
ไปดูเลยค่ะ
บุคลิกของกี่หัวนะเป็นคนที่เป็นคนร้ายที่คนอ่านจะเกลียดก็ยังลังเลที่จะเกลียดเพราะว่าอะไรคือมันไม่ใช่เพราะเหตุผลของเขานะเหตุผลเขาเป็นคนที่เหตุผลฟังไม่ขึ้นฉันอยากไร้เทียมทานฉันอยากเก่งมันเป็นเหตุผลที่คนไม่เห็นใจหรอก แต่การกระทำหลายๆอย่างของเขาอะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่เขาน่าคบนะและมันก็มีส่วนหนึ่งที่เขาดูท้าทายนะ เขาเป็นตัวโกงที่น่าลุ้นให้อยู่ต่อ
อ่ะดูแค่นี้พอละให้ดูแค่หอมปากหอมคอถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะเข้าไปดูเลยครูใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างบนแล้วนะคุณเข้าไปดูได้เลยค่ะคลิปนี้คลิปเต็มเนี่ยครูลงให้ใน YouTube นะถ้าใครถนัด YouTube เข้าไปดูใน YouTube เลยนะคะครูขึ้นลิงก์เอาไว้ให้แล้วค่ะทีนี้คุณรู้แล้วนะว่าสาเหตุหลักนะที่คุณสร้างตัวละครบุคลิกหลากหลายไม่ได้อะเพราะว่าคุณใช้คำแค่คำเดียวในการจำกัดความตัวละครของคุณซึ่งบุคลิกภาพของมนุษย์จริงๆเราไม่ได้มีแค่ด้านเดียวเรามีหลายด้านค่ะเนี่ยแหละที่ ครูเคยพูดไปในคลิปถอดรหัสตัวโกงนะและอีกข้อหนึ่งค่ะอีกข้อหนึ่งที่คุณเขียนแล้วเนี่ยตัวละครของคุณนะตอนต้นบุคลิกอย่างหนึ่งตอนกลางอย่างหนึ่งตอนปลายอย่างหนึ่งถ้าคุณมีปัญหานี้นะคุณรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรครูบอกให้ มันเกิดจากการที่คุณไม่ได้สร้างตัวละครอีกแล้วใช่ค่ะเพราะว่าอะไรแบบเพราะว่าเวลาคุณเขียนนะคุณเอานักเขียนไปเขียนไงคุณเอาตัวคุณไปเขียนไงมันก็เลยแกว่งไปแกว่งมาตามอารมณ์คุณนะคุณตื่นมาคุณอารมณ์ดีคุณก็เขียนอย่างนึงคุณเหวี่ยงใครชาวบ้านเขามาคุณก็เขียนอีกแบบนึงแต่ถ้าคุณสร้างตัวละครซึ่งมีบุคลิกที่แบบมันแยกต่างหากจากตัวคุณอ่ะคุณปั้นเขาว่าให้เป็นคนอีกคนหนึ่งแยกต่างหากจากตัวคุณเลยแบบเนี้ยเวลาคุณเขียนคุณเอาตัวละครตัวนั้นมาเขียนไม่ใช่เอาตัวคุณไปเขียนอย่างเงี้ยมันช่วยได้เลยคุณจะหมดปัญหาเลยว่าต้นกลางปลายบุคลิกคนละแบบนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนค่ะทั้งหมดนี้เลยนะ ทั้งเรื่องของการ บุคลิกภาพ 16 แบบทั้งเรื่องของการร่างตัวละครการสร้างตัวละครให้มันเป็นคนจริงๆปั้นออกมาเป็นอีกคนต่างหากแยกจากคุณเนี่ยนะ ครูสอนอย่างละเอียดเลยในคอร์ส ANC 001 นักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพแล้วตอนนี้ครูมีโปรแบบพิเศษมากเป็นโปรเดือนเกิดครูต้องพูดบ่อยๆนะเพราะว่าครูกลัวว่าจะเหมือนช่วงโปรโควิดที่หลายคนมาไม่ทันอยากเรียนแล้วมาไม่ทันเพราะว่าครูพูดถึงน้อยเกินไปเลยไม่ทราบเพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยครูต้องพูดถึงให้เยอะที่สุด ANC 001 3,990 เดือนนี้ค่ะครูลดให้เหลือแค่990เองคุณคือ ราคาเท่ากับ Early Bird แล้วอะแล้วมันไม่มีทางที่จะต่ำกว่าไปกว่านี้ได้แล้วสำหรับคลาสนี้นะเพราะว่าครูตั้งใจทำให้เป็นคลาสที่ เป็นคลาสประวัติศาสตร์จริงๆแล้วครูบอกเลยว่าไม่มีคอร์สเกี่ยวกับการสร้างตัวละครตัวใดที่จะละเอียดยิบอย่างคอร์สนี้แล้วมีทุกอย่างที่คุณต้องการอย่างคอร์สนี้อีกแล้วค่ะโอเคนะใครสนใจก็ติดต่อแอดมินเลยนะคะ inbox มาได้เลยค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย